พวกเรามาจากโรงเรียน พี พี จี ทิวไผ่งาม ผมเทวลิศวรชรครับ
ดิฉันนวรัตน์ตันติศิริวัฒน์ค่ะ
พวกเราฟิตไม่ฟิต ฟิตเปรียะ
อ่านะครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Shell Quiz on the Road นะครับประจำวันนี้ที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย และเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า Word Clue Game นะครับเราจะเปิดโอกาสให้น้องๆนั้นขึ้นมาใบ้คำนะครับโดยสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับอาจจะมีท่าทางประกอบเล็กน้อยเพื่อให้เพื่อนที่อยู่ข้างล่างนั้นเดาคำศัพท์ที่เราต้องการให้ถูกต้องนะครับโรงเรียนที่จะได้เล่นเป็นโรงเรียนแรกคือโรงเรียนสตรีวรนาถบางเขนขอเชิญตัวแทนครับ เซตที่สามครับ พร้อม Okay, sixty seconds on the clock. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yeah.
Start.
Pass. The animal have four legs. Is my pet.
Your pet? Rabbit?
No.
Dog?
Yes. Pass. Okay. Um, uh, a building in Egypt.
A pyramid.
Pass. Uh, one of uh,
Quick, quick.
what the organ, <laughs> what the organ that you pass.
fifteen seconds.
Uh, the vehicle have to
Motorcycle.
pass.
หมดเวลาครับ ตรีได้ไปสามคำนะครับโอเคสามคำสามคะแนนนะครับรวมของเก่าเป็นห้าสตรีวรนาถบางเขนจบเกมด้วยแปดคะแนนครับ ทีมต่อมาครับคือน้องจากเสสเวชวิทยาครับ เลือกเซตไหนดีครับ
เซตหนึ่งครับ
เซตหนึ่งนะครับทางทีมงานพร้อมไหมครับหกสิบวินาทีสิบห้าคำถ้าพร้อมแล้วพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
Pass. Uh, the thing that is variable. Pass. Pass.
Uh, you can play it with music. You can.
Soundabout C D player.
No. No, no, no.
Again, again.
You can pass, pass. Uh, the man who use magic.
thirty seconds.
Uh, which magician? Mage.
No.
Mage.
High card.
Wizard.
Yes. Uh, animal four leg faster than cheetah.
พัสแลนชีตา พะ
Four leg, four leg faster than cheetah.
Pass pass.
Pass, pass. Uh, a fruit, fruit yellow.
Banana.
No.
Mango.
Yes. Pass.
โอเค หมดเวลาครับ นะครับ และตัวแทนจากโรงเรียนนะครับ เสสเวชวิทยาเมื่อสักครู่นี้ได้ไป สองคำ สอง คะแนนครับ รวมของเก่า เจ็ด เป็น เก้า คะแนนครับ นะมีมีอารมณ์ขึ้นนิดหน่อยนะการสื่อสารอาจจะไม่เป็นผลซะทีเดียว น้องไม่จำเป็นอย่าเพิ่งชกกันออกรายการนะ เดี๋ยวหลังเลิกก่อนนะ โอเคใจเย็นนะครับ และโรงเรียนที่ สาม ครับที่จะเข้าแข่งขันในรอบ Word Clue Game ครับ คือตัวแทนจากโรงเรียนทิวไผ่งามขอเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ เซตที่ สี่ นะครับ พร้อมนะครับ น้องพร้อมนะคะ sixty seconds on the clock and go.
Uh,
Snake ตัง
yes, yes, yes. Uh, like M P three.
iPod
Yes. Pass. Uh, ซึกซึกซักซึกซัก
Train
Yeah. Uh, uh, in Doraemon.
Bell Rat Cat
Man, man, in Doraemon cartoon.
โนบิตะ Human
Very fat.
เอ่อ Giant
Yes. Uh, pass.
thirty seconds.
Skirt
Yes. Um, pass. Um, fruit.
Mango banana orange
Fruit.
banana orange
Uh, purple, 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 violet.
apple เอ่อ orange
Queen of fruit.
lemon
Queen,
mango
Queen of fruit.
เอ่อ Queen of fruit
Anthony, uh, Julian. Queen of fruit.
ดูเลย
Five seconds.
Jackfruit
Pass.
What
Pass.
ตอบไหมครับ เลิกไปนะครับ ตอบไหมครับข้อสุดท้าย
Shoes อะ
Shoes is incorrect นะครับ โอเคคำสุดท้ายเมื่อสักครู่
ชี้อะไรอ่ะ
Food.
Foot
Foot
อ่าประมาณนั้นนะครับ ทิวไผ่งามได้ไป สี่ คะแนนครับ รวมของเก่า แปด เป็น สิบสอง คะแนน และโรงเรียนสุดท้ายที่จะเข้าแข่งขันในรอบ Word Clue Game นะครับ คือโรงเรียนยานเวศวิทยาคม ขอเชิญตัวแทนขึ้นเวทีเลยครับ นะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ที่ สิบ คะแนน ใช่ไหมครับ ใกล้เคียงสูงสุดคือทิวไผ่งามที่ สิบสอง คะแนน ใน สิบห้า คำนี้ ถ้าได้น้อยกว่า สอง ทิวไผ่งามเป็นแชมป์วันนี้ ถ้าได้ สอง พอดี ต้องมาแข่งขันในคำถามสำรอง ถ้าได้เกิน สอง หนูได้เป็นแชมป์นะคะ กดดันไหมพูดอย่างนี้
กดดันนะคะ
นิดหน่อยนะ โอเคคำถามเซตที่ สอง พร้อมนะครับคำถามเซตที่ สอง หกสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
Pass. Pass. It's the monitor. It's a monitor like this. It's a monitor that is very thin.
L C D.
Yes. It's a animal that swim in the water.
Fish.
Yes. Pass. It's a that we drive.
Car.
Yes. It's this. It's
Shirt.
it's in this when we love someone we use this to love.
Hurt.
Yes. Pass.
twenty seconds.
The fish, what what the fish doing? What the fish doing?
Jump.
No, in the water, what is doing?
Pass.
Pass. Pass. It's a bad thing. It's
Five seconds.
opposite opposite the angel.
Devil.
Yes.
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ทำไปได้กี่คำหรือว่า ไม่ได้ทำนะระทึกเกินไปเชื่อนับใช่ไหมครับนะครับ และโรงเรียนยานาเวศวิทยาคมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ทำไปได้ถึง ห้าคำห้าคะแนนรวมของเก่าเป็น สิบคำเป็น สิบห้า คะแนนครับ และยานาเวศวิทยาคมคือแชมป์ประจำวันนี้ครับ แล้วก็น้องก็จะได้เข้าชิงนะครับในรอบต่อๆไป เพื่อที่จะมีโอกาสในการคว้า Champ of the Year นะครับขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนยานาเวศวิทยาคมครับนะครับจริงๆ น้องๆ ทั้ง สี่ ทีมทำได้ดีมากๆนะครับ บางคนอาจจะกด buzzer ช้าไปนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะเอ้ยตื่นเต้นคิดไม่ทันนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าน้องๆ ทั้ง สี่ ทีมนั้นเก่งมากๆนะครับหมดเวลาของ Shell Quiz on the Road ในวันนี้แล้วครับ ต้องขอขอบคุณโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับ สัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปที่โรงเรียนโยธินบุรณะการเพื่อที่จะเฟ้นหาสุดยอดของผู้แข่งขัน Shell Quiz on the Road ครับ เพื่อที่จะเข้ารอบสุดท้าย และเฟ้นหาสุดยอด Champ of the Year ประจำปีนี้ครับ หมดเวลาของ Shell Quiz วันนี้แล้ว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฉลยคำถาม เอส เอ็ม เอส สัปดาห์ที่แล้วถามว่า How is Lori's mother's sister's son related to Lori? คำตอบที่ถูกคือ cousin และนี่คือรายชื่อของผู้ที่ตอบคำถามถูกทั้ง ห้า ท่าน สัปดาห์นี้ถามว่า What continent has no forests? รู้คำตอบแล้วพิมพ์ เอ็น เจ Shell เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่งมาที่ สี่สองหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าท่านแรกที่ตอบถูกจะได้รับของที่ระลึกจาก Shell เป็นรางวัล